ชายผู้พิการทางสายตา แต่มีหัวใจและความฝันอันยิ่งใหญ่ จ้อย กลับมาอีกครั้งกับภาพชีวิตตอน แสงสว่างในความมืด สวัสดีครับคุณผู้ชม หลังจากภาพชีวิตนำเสนอชีวิตของจ้อย เมื่อเขาและผองเพื่อนใช้เวลาเตรียมการและบันทึกเสียงเป็นเวลาถึงสี่ปี จนเข็นอัลบั้มเพลงชุดแรกสำเร็จ
ของเราเอง
แสงสว่างในความมืด ซีดีอัลบั้มชุดแรกของจ้อย ในที่สุดก็เสร็จสิ้น เขาวางจำหน่ายด้วยตัวเอง อีกทั้งยังทำเก๋ด้วยการเปิดให้ผู้สนใจ Download ไปฟังฟรีๆ
ก็มีหลายคนถามนะว่าเฮ้ยทำไมต้องปล่อยให้ Download ฟรีด้วย ของซื้อของขายทำไมไม่เอาตังค์ก่อน อืมผมมีความรู้สึกว่าถ้ายิ่งคนฟังแล้วได้ประโยชน์อ่ะผมก็ดีใจด้วยถึงไม่ได้ข้อคิดจากเพลงแต่ว่าได้ความเพลิดเพลินได้รู้สึกว่าเออในโลกนี้มันยังมีเพลงแบบนี้ให้ฟังอยู่น้อยอย่างเงี้ยแค่นี้ผมก็มีความสุขแล้วนะฮะท่านเห็นว่าเออมันดีนะแล้วท่านอยากจะช่วยผมก็สามารถซื้อได้ผมเริ่มต้นจากการมาอาศัยวัดอยู่เป็นเด็กวัดด้วยอาชีพผมน่ะผมเป็นวิทยากรสอนธรรมะบรรยายธรรมะและก็เป็นเจ้าแรกๆด้วยที่มีการแสดงธรรมพร้อมกับการบรรเลงดนตรีเมื่อมีพระแสดงธรรมก็มีผมเล่นดนตรีสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปด้วยเพลงที่แต่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดมาจากประสบการณ์ที่ไปบรรยายธรรมะตามที่ต่างๆเป็นอารมณ์ในช่วงนั้นที่ต้องการจะถ่ายทอดเรื่องราวเพราะฉะนั้นอัลบั้มชุดแรกจึงเป็นเพลงธรรมะ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่วัดสงบฉันจึงเสงี่ยมเจียมตัวไม่ยิ่งโอหัง พระคุณเจ้าท่านสอนดีว่าทุกสิ่งล้วนอนิจจัง จงระวัง อย่าประมาทลืมตัว มาวัดน่ารักน่าเอ็นดู อี ไอ อี ไอ โอ ไม่เคยเกเรมีใจกตัญญู E I E I O
ผมเนี่ยเป็นคนสายตาพิการอยู่ในโลกมืดแต่เราก็ยังมีแสงสว่างอยู่คือแสงสว่างแห่งธรรมะที่คอยสาดส่องฉายแสงมานะครับให้เราเดินไปตามทางที่ดีที่ควรที่ถูกมันก็เลยกลายเป็นชื่ออัลบั้มว่าแสงสว่างในความมืดกล่องเนี่ย เออ พอจับดูแล้วก็สบายใจนะมันเหลือแค่นี้ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยเป็นทุกข์มากเลยนะ เพราะว่าปั๊มออกมาห้าร้อยแผ่นไงตอนนี้ก็เหลือเท่านี้ ในนี้ก็ ในนี้ก็เกือบร้อยแล้วแล้วก็ ในนี้อีก ไอ้ในนี้เนี่ยหมายความว่าบรรจุไว้เพื่อที่จะเตรียมเอาออกไปจำหน่ายไง เวลาผมจะไปผมจะไม่ยกไปทั้งกล่องอย่างนี้นะผมจะหิ้วกระเป๋าอย่างเงี้ยไปเนี่ย เนี่ย แผ่นซีดีทำแบบ ไม่ได้หวือหวาอะไรทำง่ายๆปกก็ไม่หลายพับ <laughs> ทำเท่าที่ทุนเรามี นะมีทุนเท่านี้ก็ทำเท่านี้เดี๋ยวใช้คำว่าทดลองขายก็ได้นะเพราะว่าในชีวิตนี้ผมไม่เคยมีอัลบั้มชุดไหนเลยนี่ก็เป็นชุดแรกนะครับชุดแรกก็ขายดี <laughs> เขาไปฟังผมเล่นดนตรีแล้วเขาก็ซื้อ เพราะผมไปเล่นปุ๊บผมก็จะไปขายด้วยทุกๆครั้ง ความประทับใจในการขายแผ่นมีอยู่ครั้งหนึ่งไปเล่นที่วัดคลองบางบ่ออำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะพระนั่งฟังร้อยกว่ารูปนะครับร้อยกว่ารูปท่านเมตตาซื้อไปห้าสิบสี่แผ่นครั้งเดียวที่วัดคลองบางบ่อนั่นแหละแต่มันคนละวันกับที่พระคุณเจ้าซื้อไปนะวันนั้นก็คือไปเล่น ไปเล่นดนตรีแล้วก็มีเจ้าภาพท่านซื้อแผ่นไปห้าแผ่นนะครับแล้วก็ให้ทุนมาซื้อกีตาร์ด้วยก็เป็นจำนวนรวมกันก็ เจ็ดพัน บาท ให้เงินค่ากีตาร์มาด้วยเนี่ยเนี่ยสุดยอดนะไม่เคยพบเคยเจอจริงๆถ้าลำพังขายแผ่นอย่างเดียวก็ไม่ขนาดนี้ รายได้ส่วนหนึ่งก็มาจาก คนที่เขาฟังเราแล้วเขามีจิตศรัทธาอยากจะ ช่วยเหลือเราอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ให้ทุนสนับสนุนมาสุขใจ นะครับที่เขาได้ให้เราแล้วก็เราก็สุขใจที่ได้ให้ความรู้สึกดีๆแก่เขาไป แล้วก็ได้ให้ธรรมะแก่เขาเหล่านั้นด้วยนะฮะ
ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิดสารคดีแห่งชีวิตเป็นไปตามลิขิต ของเราเอง ภาพชีวิตเต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง เดิมทีเนี่ยเพลงนี้นะฮะก็มีแค่ท่อนนี้แหละ นะครับตั้งแต่เริ่มรู้จักคุณบอยมาก็
ทำ jingle ตัวนี้ให้แต่ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำไมไม่เป็นเพลงเต็มเลยอ่ะทำไมเป็นแค่ jingle ก็เลยมีการเรียบเรียงเนื้อสมัย ใส่เนื้อหาบางช่วงบางตอนที่มีสาระมีคุณค่าเข้าไป เป็นการสื่อความหมายถึงภาพชีวิตได้อย่างลงตัวนะครับ จดความสวยงามบันทึกความหวังสะสมพลังอันยิ่งใหญ่ เก็บความรักซ่อนความลับกลบความช้ำไว้ภายในอธิบายได้มากกว่าที่คิดเพราะนี่คือ ภาพชีวิต เต็มเปี่ยมไปด้วยความคิด สารคดีแห่งชีวิต เป็นไปตามลิขิต ของเราเอง
ที่สวนโมกข์กรุงเทพ จ้อย ได้นำบทเพลงของเขา บูชาครู หลวงพ่อคำเขียน สุวัณโณ
งานบูชาครูหลวงพ่อคำเขียนครั้งที่หนึ่งค่ะ จัดเนื่องในโอกาสวันมรณภาพหลวงพ่อคำเขียนครบรอบหนึ่งปี เหมือนเป็นการแนะนำให้คนเมืองอะค่ะได้รู้จักกับวัดป่าสุขโตหลวงพ่อคำเขียนด้วยค่ะแล้วก็รู้จักแนวทางการปฏิบัติแนวหลวงพ่อเทียนนะคะคนที่มาร่วมงานมีจำนวนมากกว่าที่เราคาดเอาไว้ไฮไลท์นี่จะเป็นส่วนนิทรรศการเป็นหลักประวัติหลวงพ่อเราเรียกว่านิทรรศการที่มีชีวิตนะคะเป็นประวัติของหลวงพ่อค่ะแล้วก็ กิจที่หลวงพ่อเคยทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเผยแพร่ศาสนาเรื่องการอนุรักษ์หรือว่างานชุมชนนะคะแล้วก็จำลองงานพวกนี้ค่ะไว้ในงานครั้งนี้ด้วยค่ะ
เมื่อเราเห็น ความคิดและอารมณ์เห็นอาการที่เกิดขึ้นกับกายและใจอยู่เนืองๆเนี่ยนะ มันจะเห็นความจริงของมัน หรือที่บางทีครูบาอาจารย์ก็พูดว่าความจริงมันแสดงตัวออกมากายและใจมันแสดงความจริงออกมาให้ ให้ให้เราตลอดเวลาแต่เพราะเราไม่เห็น เพราะเราเข้าไปเป็น
ที่จัดที่นี่ก็เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้จักวัดป่าสุขโตด้วยอะค่ะก็มีทั้งกลุ่มลูกศิษย์นะคะแล้วก็ประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook ทางไลน์ทุกสื่อออนไลน์ที่เราสามารถที่จะไปไปประชาสัมพันธ์ได้อะค่ะ เป็นแนวปฏิบัติแนวเคลื่อนไหวเป็นการขยับมือค่ะสิบสี่จังหวะตามแนวหลวงพ่อเทียนค่ะแนวเคลื่อนไหวจริตจะเหมาะกับคนเมืองที่มีจิตที่ฟุ้งเรื่อยๆหรือว่าขาดสติบ่อยๆอะค่ะทุกครั้งที่เราขยับมือค่ะสติจะกลับมาอยู่กับตัวค่ะมีสติรู้สึกตัวค่ะทุกอิริยาบถที่เราขยับมือทั้งสิบสี่ขั้นตอนไม่ยากค่ะฝึกฝนได้ค่ะ ขยับมือครั้งหนึ่งรู้ครั้งหนึ่งอะค่ะ
และมีมรรคผล เป็นเป้าหมายความสุขรออยู่ไม่ไกล แค่เราเดินไป บนทางสายกลาง
เพลงเพราะๆของคุณจ้อยมีเป็นซีดีนะคะแล้วนำมาจำหน่ายในวันนี้แผ่นละหนึ่งร้อยบาทถ้าเผื่อท่านใดสนใจนะคะก็ไปติดต่อได้ที่บูธที่ตรงลงทะเบียนด้านหลังนะคะ
พี่จ้อยเคยไปเจอหลวงพ่อคำเขียนก่อนที่ท่านจะมรณภาพนะคะช่วงสุดท้ายอะค่ะคือพี่จ้อยได้มีโอกาสปรับใช้ธรรมะจากหลวงพ่อเนี่ยค่ะมาใช้ในชีวิตของพี่จ้อยด้วยค่ะหลวงพ่อคำเขียนช่วงสุดท้ายที่ท่านป่วยนะคะท่านเป็นเป็นมะเร็งอะค่ะท่านไม่สามารถที่จะพูดได้ก็คือพูดไม่ได้เลยค่ะเราก็ต้องเอ่อเหมือนปิดตรงนี้เจาะเจาะคอนะคะทั้งที่ท่านป่วยค่ะท่านใช้คำสั้นๆคือสนุกป่วยอะค่ะคือมองเห็นความป่วยเนี่ยเป็นเรื่องสนุกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าคนพิการเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยก็สนใจในแนวทางปฏิบัติแนวนี้เพราะว่ามีหลวงพ่อคำเขียนเนี่ยเป็นตัวอย่างให้ดูจนแม้กระทั่งวันสุดท้ายที่หลวงพ่อมรณภาพท่านก็ยังเป็นครูให้เราอะค่ะ
วันนี้มางานที่ชื่อแปลกๆดีนะ งานที่ชื่อว่าเห็นแต่ไม่เป็น อืมเป็นปริศนาธรรมที่ลึกซึ้งดี นะฮะมาเล่นดนตรีมาร้องเพลงบูชาคุณหลวงพ่อ
วันนี้มานี่ได้ได้แรงบันดาลใจได้ไอเดียในการทำงานเพลงเพิ่มเติมไหมครับ
อ๋อได้แน่นอนได้แน่นอนเพราะว่าผมติดแบรนด์ในเรื่องของการทำเพลงธรรมะทำเพลงที่เป็นคติสอนใจแล้วก็คือเมื่อมาทางนี้ก็ต้องมาให้สุดทางต่อไปอ่ะ ได้พบปะพูดคุยกับหลวงพ่อนะ เพียงสิบเดือนเท่านั้นนะฮะช่วงที่รู้จักหลวงพ่อผม ผมได้ยินเรื่องราวของบทกลอนนะครับ บทกลอนนี้ก็คือป่าร้องไห้ผมขออนุญาตหลวงพ่อว่าหลวงพ่อครับคือผมอยากจะได้เพลงนี้ไป ไปร้องนะครับหลวงพ่อจะอนุญาตไหมครับ หลวงพ่อท่านก็เอาไปเลย นะครับเอาไปเลยนะครับท่านก็ให้นะครับผมก็จึงได้เอามาเรียบเรียงเป็นบทเพลงนะครับ ป่าร้องไห้ หวนที่ไร ใครจะช่วย ต้น ไม้ป่วยเตรียมลมตายบนเข็น แผ่นดินเป็นอัมพาตขาดกระเด็น อากาศเป็น พิษคนจากคนเรา
ขอน้ำใจ คือน้ำใส ใส่ใจหน่อย ธรรมชาติคอยเรารักษา อย่ามัวเคล้า คนละไม้ละมือด้วยช่วยบรรเทา ศีลธรรม จะนำเราเข้าที่ทาง น้ำท่วมพิบัติภัยไกลตัวแล้ว ชีวิตคงไม่แคล้วภัยให้สาสา จงร่วมมือร่วมใจใส่ใจพลางช่วยทากทางปลูกต้นไม้ใหม่ขึ้นมา ป่า น้ำดิน จะดี อยู่ที่นี่ ที่คนดี มีศีลธรรมขึ้นนำหน้า ปลุกจิตสำนึก แสนดีมีเมตตา ร่วมพัฒนาระบบนิเวศประเทศตน คือน้ำดิน ป่าไม้ไว้ให้ลูกช่วยกันปลูกจิตดีทวีผล ร่วมดูแลรักธรรมชาติเหมือนรักตน โลกจะพ้นวิบัติภัยด้วยใจเรา คือน้ำดินป่าไม้ไว้ให้ลูกช่วยกันปลูกจิตดีทวีผล ร่วมดูแล รักธรรมชาติเหมือนรักตน โลกจะพ้นวิบัติไปด้วยใจเรา โลกจะพ้นวิบัติไป ด้วยใจเรา โลกจะพ้นวิบัติภัย ด้วยใจเรา
ครับและสุดท้ายนี้นะครับก็ขอฝากอัลบั้มแสงสว่างในความมืดนะครับให้ท่านไปลองฟังดูนะครับสำหรับท่านที่ อยากจะฟังเพลงด้วยและอยากจะฟังธรรมะไปด้วยควบคู่กันนะครับ โดยสามารถ search หาฟังได้ที่ soundcloud ดอท คอม นะครับหรือไม่ก็ youtube ดอท คอม ก็ได้นะครับ search คำว่าจ้อย แสงสว่างในความมืดนะครับก็จะได้ฟังเพลงหรือถ้าต้องการ Download ไปฟัง Download ฟรีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Thatree ดอท คอม สแลช ดาวน์โหลด นะครับฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้ยาวนาน พอที่จะให้เรานั่งคิด นั่งฝัน นั่งปรุงแต่งความสำเร็จนะครับหลวงพ่อคำเขียนสอนไว้ประโยคหนึ่งน่าฟังมากเลยนะครับว่า งานล้มเหลวได้แต่คนจะต้องไม่ล้มเหลว ทำมันออกมาเลยครับเราอยากทำอะไรที่จะเป็นผลงานฝากไว้ในโลกใบนี้ ทำมันออกมาเลยไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือมันจะล้มเหลวแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวเราอย่าล้มเหลวเป็นพอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนนะ
เพราะความฝันต้องสานต่อ จ้อยบอกกับภาพชีวิตว่า ต้องการทำอัลบั้มชุดใหม่ เส้นทางสายดนตรีของจ้อย ยังไม่จบ เขาจะกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งแน่นอน โปรดติดตามรับชม และฟัง สวัสดีครับ
น้ำท่วมพิบัติภัยใกล้ตัวแล้ว ชีวิตคงไม่แคล้วภัยให้สะสาง จงร่วมมือร่วมใจใส่ใจพลางช่วยทาบทางปลูกต้นไม้ใหม่ขึ้นมา